ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ แปด เดือน ห้า เนาะ แนวทาง สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมา ก็ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งมันมาตัวเดิม <laughs> หวยออก สาม สี่ หก สาม สอง สอง เนาะหวยลาวพัฒนา <coughs> หก สาม ตัวเดิมมา ตัววิ่งรูดของผมหนึ่งกับสองมาที่สองเนาะถ้าใครวิ่งก็ได้ทั้งสองตัวเลย สองตัว ออกสองสองเบิ้ลสองสอง ถ้าใครวิ่งนะรูดก็คงไม่พลาดก็คือสองสองอืม ตัวเจาะ ผมจับอะไรหกสอง แล้วเน้นด้วยเนาะเน้นหนึ่งหกกับสองหก <laughs> ดันแยกมา บนล่าง ล่างออกหกสามตัวเดิม <laughs> ไม่คิดว่าจะมาตัวนี้ แล้วก็เบิ้ลสองสอง ถ้าออกสามหก อะไรนะ สามสองหกสองอะไรเนี่ยมันก็คงจะ work กว่านี้เนาะ สามสองหกสองอืม สลับตัวไม่ถูก อ่ะมาดู งวดใหม่ งวดใหม่สำหรับตัววิ่งรูดสองตัวเนาะก็ยังเดินดีนะงวดนี้ หกเจ็ดแปด ในแปดกับเก้านะอ้าวสูตรใหม่งวดที่ผ่านมาได้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด หกมา รอบนี้ล่ะ หมื่นพันร้อย สี่บวกหกได้สิบบวกสามมันสิบสามได้สามกับสี่อ่ะ จะประกบคู่กัน work ไหม <laughs> สามกับสี่ มีแวว work เอ่อเดี๋ยวผมขอแถมอีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้ ผมว่านะน่าจะ เข้านะ สามสี่หกสามสองสอง ใช้เวลาเยอะนิดนึง สูตรนี้ยังไม่เคยเผยที่ไหนแต่คิดว่าน่าจะมา น่าจะนะความน่าจะเป็นเนาะ โอ้ปากกาผมหมึกหมดแล้วไม่ได้ซื้อสักทีอะไรเนี่ยโอ้ มองเห็นกันป่ะ อืม เนี่ยคนดูนิดนึง สูตรนี้ถ้า work งวดหน้าได้เดินต่อแน่ <laughs> พันบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลัก หน่วยบนสองครั้งหกสองสิบสอง หกสองสิบสองบวกด้วยสองสองเป็นสี่ ใช่ไหม อ่ะเขียนกัน บวกด้วยหกสองสิบสองสองสองเป็นสี่ ได้หกกับเจ็ดนะอ่ะ หกกับเจ็ด สองตัว สังเกตดูว่าสูตรไม่ชนกัน สามสูตรนี้ไม่ชนกัน คิดว่าตัวไหนจะมา <laughs> ประกบนี่นี่หรือจะเอานี่นี่ <laughs> โอ้ มึนหัวงวดที่ผ่านมาจับสองสูตรนี้ประกบกันแล้วดันแยก มาบนล่างเนาะ บนล่างงวดนี้เดี๋ยวผมขอเลื่อนลงนิดนึงนะ โอเคอ่ะอยู่ประมาณนี้ก็จะได้มองเห็น อ่า รอบนี้นะ อ่ะผมจับนี่ก่อนเดี๋ยวกัน เดี๋ยวค่อยดูตัวเด่นเนาะผมจับ แปดสาม แปดสี่ เก้าสามเก้าสี่ เอ่อ แล้วก็ สามเจ็ด สี่เจ็ด สี่หก จับ เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็แปดหกอ่ะก็น่าจะจับประมาณนี้สิบตัวสิบเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวถ้าเยอะผมจะ เน้นให้เนาะ ผมมองดูสูตรแล้วนะเอามาดูชุดสามตัวก่อนชุดสามตัวที่ ให้นะก็จะมี หกสี่เก้า กับ หกสี่เก้า แล้วก็ เก้าเจ็ดสามนะผมให้ เก้าเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดหกสี่เก้าอ่ะ อันนี้คือ ชุดสามตัว ที่ผมจับให้นะ เอามาดูตัวเน้นชุดสองตัวก่อน ชุดสองตัวที่เน้นก็จะมี เก้าสี่สี่เก้าสี่หกหกสี่ สี่หกหกสี่ แล้วก็ สามเจ็ดเจ็ดสาม ต่อด้วย อีกตัวหนึ่งขอเป็น เก้าสี่ไปแล้ว เก้าสาม เก้าหกด้วย แล้วก็ เก้าสามอ่ะ ผมเน้นให้ห้าชุดเนาะ เก้าสาม เก้าสี่ สามเจ็ด สี่หก เก้าหก ห้าชุด วิ่งรูดงวดนี้ผมวางไปที่ ระหว่าง อันนี้อันนี้จับตัวไหนดีให้วิ่งรูด <laughs> ผมชอบ เก้าอ่ะงวดนี้มันหายไปหลายงวดแล้วนะเก้านะ วิ่งรูดเก้า อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมมองแล้วน่าจะมา แปด แปดงวดนี้ ผมไม่ค่อยมองเท่าไหร่นะหรือถ้าแปดจะมาผมจับให้ แค่แปดหกที่ผมมองแล้วเข้าตาเนาะแปดสามแปดสี่เป็นตัวรองเนาะ แปดจะมาแต่ผมชอบเก้ามากกว่ารอบนี้ เก้า เอ่อ ตัววิ่งรูดอีกตัวจะจับอะไรดีระหว่างสามกับสี่ สามก็มาดี เอาเป็นเลข สี่ก็แล้วกัน อ่ะ ให้เก้ากับสี่นะ รอบนี้ผมไม่จับสองตัวนี้ไม่จับแปดเก้านะเอาเป็นเลขเก้ากับเลขสี่แบบเน้น สูตร แต่ละสูตรให้เลย <laughs> สูตรนี้ผมชอบเลขหกมากที่สุดเนาะ ระหว่างเจ็ดนะผมชอบหกมากกว่านะ เออตัวเน้นน่ะแต่ละสูตร ถ้ามา ตัวเน้นจริงๆอ่ะผมชอบชุดนี้มากเลยเนี่ยอ่ะสามตัวผมชอบชุดนี้มากที่สุดเนาะ ชุดเก้าเจ็ดสามเป็นตัวรอง ชุดที่ชอบมากที่สุดที่คิดว่าน่าจะมา บนก็คือชุด หก สี่เก้า เก้าสี่หกนี่แหละ ลองสลับดูเนาะถ้าจะเล่นหกหางผมให้เล่นตัวนี้เนาะ หกสี่เก้า เก้าสี่หก ถ้าหกไม่อยู่หลักร้อยมันน่าจะเป็นเลขเก้าอ่ะ เลขสี่น่าจะเป็นสิบหน่วย เลขสี่น่าจะเป็นสิบหน่วยสี่ไม่น่าจะอยู่หลักร้อย อันนี้คือการวิเคราะห์นะผมว่านะไม่ไม่เก้ากับหกอ่ะอยู่หลักร้อยแน่ๆอันนี้แต่ละสูตรผมจับสาม สามตัวให้นี่ตัวเด่นก็จะมีนี่สี่เก้าหก นี่แหละ ตัวนี้แหละตัวที่เน้นที่สุดอ่ะนอกนั้นก็เป็นตัวรองลงมา เนาะเก้าเจ็ดสามก็ติดไว้ ปลายนวม ไม่แน่อาจจะมาเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสามอ่ะ ก็ประมาณนี้วันนี้ลงสามสูตรให้ดูหรือถ้าใครไม่ชอบสองตัวแบบที่ผมจับให้ก็ลอง นี่ที่ผมไม่ได้จับก็จะมีแปดเจ็ดนะ อืมหรือใครมองเห็นต่างยังไงก็ ลองเม้นมานะครับผม อันนี้ก็วิเคราะห์ตาม ความคิดของผมเนาะอืมลองมองดูจากสูตรแล้วผมก็วิเคราะห์ให้ดู ก็จะมีตัวเน้นให้ตัวชุดเดียวก็จะมีตัวนี้แหละ วิ่งรูดผมให้ ผมให้เก้ากับ สี่ก็แล้วกันให้เก้ากับสี่เนาะวิ่งรูดนะ อ่ะ สองตัวนี้ โอเคนะครับแนวทางก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันทุกคนด้วยนะครับผม เฮงๆปังๆกันเด้อ